สวัสดีครับ พบกับลุงเสกอีกแล้วนะครับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับ smart watch รุ่นนี้นะครับ เครื่องชอบดับไปเองนะครับไม่ใช่ว่าดับแบบ ภาพพักหน้าจอแบบนี้ ก็คือดับแล้วเราต้องมาเปิดเครื่องตรงนี้นะ เปิดเครื่องใหม่เพื่อให้มัน standby อันนี้มันก็แค่พักหน้าจอของมันเฉยๆนะครับ ลักษณะก็คือดับไปเลย ดับไปเลยแล้วก็ต้องมาเปิดใหม่ สักพักใช้ไปได้สักพักหนึ่งก็ดับไปอีกนะครับ วิธีแก้ก็ไม่ได้ยากนะครับ อันนี้ผมลองใช้วิธีนี้ถือว่า work ที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่ามันมีวิธีนี้วิธีเดียวแหละนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ สมมุติว่า smart watch รุ่นนี้นะครับ เราใช้ไปแล้วอยู่ๆมันดับสนิท เราก็ต้องมาเปิดใหม่ อันดับแรกเลยนะครับ เราต้องมาเช็คว่าค่าแบตเตอรี่ของเรามันเหลือเท่าไหร่นะ ของผมเนี่ยซื้อมานะครับ เมื่อก่อนมันก็ดับไปเองนะครับมันดับไปเองเนาะ อันดับแรกนะครับ ถ้ามันดับไปแล้วนะครับ ให้เรามาที่การตั้งค่าตรงนี้นะครับ กดปุ่มข้างบนเนี่ยนะครับปุ๊บเข้าไป แล้วก็มาที่รูปฟันเฟืองนะครับการตั้งค่านะครับ เข้าไปนะครับ พอเข้าไปปุ๊บก็ให้เราเลื่อนขึ้นมาเนาะนะครับ จะเห็นคำว่าเมนูระบบนะครับ ตรงนี้จิ้มเข้าไปนะครับให้เรามาตรงนี้นะครับ ประวัติ โรงงานนะครับ มาทำไมก็คือเราจะมารีเซ็ตคืนค่าของโรงงานนะครับ หลังจากที่เรากด กำหนดนะครับ เท่านี้นะครับ เครื่องก็จะมีการรีเซ็ตคืนค่าของโรงงาน หลังจากนั้นก็ให้เราเปิดเครื่องนะครับ พอเปิดเครื่องปุ๊บเราก็สแกน QR code อะไรก็ให้เรียบร้อยในมือถือนะครับ แล้วก็นำมือถือนำ smart watch รุ่นนี้นะครับ ไปชาร์จทิ้งไว้ 6-7 ชั่วโมงนะครับ หรือครึ่งวันก็ได้ หรือจะชาร์จช่วงเวลาเรานอนนะครับแนะนำนะครับ ให้ชาร์จช่วงนอนก็ได้นะครับ ถ้าไม่ซีเรียสใส่นอนนะครับ เรามาดูตรงนี้นะครับ นี่เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่มันจะแสดงตรงนี้นะครับบางเครื่องเนี่ยบางคนอาจจะไม่ค่อยได้สังเกตตรงนี้ บางเครื่องอาจจะเปอร์เซ็นต์เหลือ 1% ใช่ไหมอยู่ๆมันก็ดับไปเองนะครับ ให้ลองใช้วิธีผมดูนะครับทุกคนผมลองใช้วิธีนี้ก็คือใช้ได้ผลนะ ไม่ดับเลย มันไม่ต้องมา standby เครื่องใหม่เนาะมันก็แค่ภาพพักหน้าจอแบบนี้เฉยๆนะครับนะ ก็ลองใช้วิธีนี้นะครับ เผื่อมันมีประโยชน์นะครับ ผมลองใช้วิธีนี้แล้วมันได้ผลจริงๆนะครับณตอนนี้ก็คือ 3-4 วันถึงจะมาชาร์จที่ 1 3-4 วันถึงจะมาชาร์จที่ 1 นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ลองเอาไปใช้ดูนะครับ เผื่อมันมีประโยชน์นะครับทุกคนคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ